โอเคนะ เดี๋ยวเด็กเละมาก่อน
เดเละ
เด็กอนุบวมมาก่อนโลก
คุณทำอะไรผมก็ดูมาหน่อย หนูอยากตายจะจัดให้
ใครก็ได้ไปเอากระดาษรีไซเคิลให้ครัวข้างนอกหน่อยไป
ผมครับ คุณทำไม่ได้ ครูครับ จะส่งงานบ้านจัดการเอ้ย อะไรอยากจะพูดแล้ว
มาลูกมา
ครับอันไหนครับ
กระดาษรีไซเคิลที่เป็นกล่องปีโป้ปลาลูกปลา แล้วเอากระดาษมาเติมกระดาษฟิลเตอร์ด้วยไม่ต้องเอามาแบบเยอะไม่อย่าเอามาน้อยเกินไปแล้วเยอะเกินไปนะ นะโลก
สักสองสามแผ่นใช่ไหมครับ
ไอ้บ้าสองสามแผ่นโอ้โหฉลาดว่า
ไม่เอานะ
กะเอาว่า
10 แผ่น
ทรงพระเจริญ เทียบเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้กินเรื่อง
แบบนี้ทำไมผมเนี่ย
น้องเวนโดโลก O N A 1 1 T W O โท2 T H R W E T 3 F O U R 4 T F I V A วางไว้ตรงนี้ 5 5 S I S 6 6อันนั้นก็ไว้ในรี
ขอไปยืมกระดาษ
ใส่รีไซเคิลไป S I S 6 6 S A V E N 7 7 E I G H T 8 8 N I N A 9 9 T E N 10 10 น้องเวนไปลูกไป ต่อมาน้องจีน เอมิกามาก็ได้เอมิกา
เย่ไม่กล้าขอยิ้มมานี่หน่อย
Let's travel เดินทางกันเถอะ
ทางกันเถอะ
Forest ป่าใหญ่ Desert ทะเลทราย Jungle ป่าทึบ Sea อย่าเล่นผีบ้ากัปตันเอามาดิหยุดหยุดมาดิ นี่มันตาบอดหรอกอยากโดนตำรวจจับไง
เลเซอร์
Jungle ป่าทึบ bear หมี seal แมวน้ำ to ถึง live อยู่อาศัย ตูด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 ลอกใส่รีไซเคิล คนต่อมาใครก็ได้ลูก ใครก็ได้จ้าน้องนารา มาลูกมา
แล้วอยู่ที่สี่เท่าไหร่
น้องนาราแผ่นที่ 3 เนื้อ
อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่สี่ คนอยู่ที่ห้าแล้วเหรอ ใครนะ
รักหมดเหรอ
เฮ้ยนายจะเขียนอะไร
ตะวันชอบเล่นนี่ใช่ไหมล่ะวอลเลย์บอล
อยู่ที่หกแล้ว
นี่ลูกน้องนารา
คุยแอบดูใครอ่ะ
O N A
O N A
1 1 T W O
พูด
2 2
ขอดู
T H
เนี่ย
R W E
มันตุยไปแล้ว
4 3
ผมเอาทิ้งไปแล้ว
F O U R 4 4 F I V E 5 F 5 S I X 6 6 S A V E N
วันนี้
7 7
จะเล่น 30 ครั้งอ่ะ
E I G
ใครนะใครอ่ะ
H T 8 8 N I N E
ที่ดาว
9 9
9
T E N 10 10 ลอกจะลูก
จะมีคน
ต่อมาหมีโพมาโลกหมีโพ
8 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ระเบิด
แป๊บหนึ่งโลกหมีโพ ลอกใส่รีไซเคิลคำศัพท์ที่อ่านเมื่อกี้เนี้ย อ่ะกับตันก่อนก็ได้ Let's travel เดินทางกันเถอะ Forest ป่าใหญ่ Desert ทะเลทราย Jungle ป่าทึบ Sea ทะเล Bear หมี Seal แมวน้ำ To ถึง Live อยู่อาศัย คำที่อ่านทั้งหมดกับครูไปลอกใส่รีไซเคิลต่อมาหมีโพ มา Let's travel เดินทางกันเถอะ Forest ป่าใหญ่ Desert ทะเลทราย Jungle ป่า Sea ทะเล Bear หมี โดเน่ seal แมวน้ำ To ถึง Live อยู่อาศัย เอาลอกใส่รีไซเคิล คนต่อมาออน ออน แป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวให้พี่สวยก่อนมาออน
ครูครับ
ตาเหล่เลย
อะไรนะ อะไรนะจ๊ะ
กดฉี่ครับ
อะไรจะเลิกอะไร
พี่คนนั้นแกล้งผู้หญิง
เออ นั่นแหละ
ไหนมีผู้หญิงตรงไหนมีผู้หญิง
พี่เขาไม่ใช่ผู้ชายแต่เขาแท้โลก
ตรงไหนมีผู้หญิงเนี่ย
อ่ะถามแกล้งยังไงก่อนนะแกล้งไง
เออ
Let's travel เอ้ยใครออกไป ออนมาโลกมา
เย่
Let's travel ดังๆ Let's travel เดินทางกันเถอะ Forest ป่าใหญ่ Desert ทะเลทราย Sea ทะเล Jungle ป่าทึบ
ว่าไงความคิด
Bear หมี Seal ทะเล seal แมวน้ำ To ถึง Live อยู่อาศัย ลอกคำผีบ้านี้ใส่รีไซเคิล
ไม่ไหว
น้องเจนใบที่สี่โลก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ดูแล้วแป๊บหนึ่งสิรอคิวสิ
เอามาเล็กจังยังไม่ได้กินน้ำเลย
โอ้ย
กิน
น้องเจนมา
นี่อะไรเปียก
O N A น้องเจนอย่ามาโลก O N A 1 1 T W O 2 2 T H R W E 4 3 F O U R 4 4 F I V E 5 5 S I X 6 6 S E V E N 7 7 E I G H 3 8 8 ดู N I N E 9 9 T E N 10 10 ลอกโลกมาต่อมาปีโป้โลก น้องจินไปลอกมาโลกปีโป้มา Let's travel เดินทางกันเถอะ Forest ป่าใหญ่ Desert ทะเลทราย Sea ทะเล Jungle ป่าทึบ Bear หมี Seal แมวน้ำ To ถึง Live อยู่อาศัยคำผีบ้าพวกนี้ลอกใส่รีไซเคิล ต่อมาไอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกเอมิกา ไอหมิงคาง
ไอพี่กา
Let's travel เดินทางกันเถอะ Forest ป่า คุยกันอย่างกับผีบ้า อ่านอย่างกับปัญญาอ่อน
อะไรอ่ะ
Forest
เล่นอะไร
ป่าเล่นกับมัน
เดินไหม
นางรั่ว
ไซไม่ด
เก็ตยัง
ี
เฮ้ยมึงทำพี่เขาเพื่อน
หัวเราะใส่ที่
เราที่ใส่แบบนี้เพื่อน
ไงได้ที่หนึ่งและสุดท้าย
ไม่กินแบบนี้อ้วนจังเลย
เออกูไปเกียร์เลยมันอ่ะ
นี่ฟาดนมเลย
โคตรอ้วนเลย
โอ้โห อีปากมรณะ
ดมเลย
เพลงใหม่
อย่าไปขี้สิ
ไอวินไอวิน
โอ้ย
อะไร
ไอวิน
เอาเลยไอ้วิทย์เอาเลย
เอาถุงเท้าดมเลย
อย่าบูลลี่พี่เขา พี่เขาเป็นคนด
ไปค่ายมวยเลีย
Rest Travel
2 1 2 2 2 4
เรื่องนี้เขา
2 1 2 2
นี่
2 3
มึงชนะยัง
2 1
กูเนี่ย
เป็นคนจิตใจดีไม่ชอบว่าเก่ง
ให้
ถ้าว่าเก่งแต่ไปร้องไห้ห้องน้ำทุกวัน
ก็ในเมื่อรู้แล้วบูลลี่ครูทำไม
ไม่ใช่ เรา
ไม่บูลลี่
อย่ามาใกล้
คุณชนะยัง
เมื่อกี้เธอจะตบหน้าคร
ชนะ
ู
ไม่ครูผมจะมาเนี่ย
ลองสิ Let's travel
คิดถึงว่า
เดินทางกันเถอะ
นี่ไง
Forest ป่า Desert
Desert
ทะเลทราย Sea ทะเล
ไอ้เหี้ยนม
Jungle ป่าทึบ Bear หมี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
Seal แมวน้ำ To ถึง
บอกว่า
Live อยู่อาศัย ไปลูกไป ต่อมาเอเวน
โอ้ย
บ๊ายบาย
Let's travel
เดซาเบิล
เดินทางกันเถอะ
ดังเกิน
Forest
โตเลส
ป่า
ป่า
ทุบนมแม่งเลยหัวเราะอะไรนักหนา Desert
เดซั
อย่ายุ่ง ทะเลทราย
ทะเลทราย
Sea ทะเล
ดีทะเล
Jungle ป่าทึบ
แล้วก็ป่าทึบ
คิดดีๆ
Bear หมี
แม่หมี
Seal แมวน้ำ
แมวม้า
To ถึง
แล้วก็
Live อยู่อาศัยลอก ต่อมาภาคิน
กูไม่
พรกุลวิไล
อะไรไม่รู้ เปล่าแล้วก็ใส่
ไม่มีใจเจ็บไป หนึ่ง
น้ำ
เก่ง
Let's travel
Red Tower
เดินทางกันเถอะ
เดินทางกันเถอะ
Forest
Forest
ป่าใหญ่
ป่าใหญ่
Desert
Desert
ทะเลทราย
ทะเลทราย
Sea ทะเล
Sea ทะเล
Jungle ป่าทึบ
Jungle ป่าทึบ
Bear หมี
Bear หมี
Seal แม่น้ำ Seal แมวน้ำ
Seal แมวน้ำ
To ถึง
Two
อะไรอ่ะ
Live อาศัย
Live อาศัย
ลอกใส่รีไซเคิล
No.
เห็นไหมเองจะเป็นคู่รักกัน
ใครตดอ่ะ
เออ
มี
ใครตดวะ
หัว
รู้ โคตรเหม็นอ่ะกินลิ้นต้องมาด้วยเหรอ
กลิ่นจมูกเพี้ยนเปล่า
โอ้มาแล้ว
เออเหมือนกลิ่นช้างเน่านะใครลงตูดออก
ไม่รู้ ไม่รู้
ใครลงตูดออกเหมือนกลิ่นช้างเน่าเลย
ใครพูดคนแรกคนแรกต้องตด
ไปกินน้ำก่อนนะครู
ใครพูดคนแรก Travel เดินทาง
เดินทาง
Forest ป่าใหญ่
ทะเลทราย
Desert ทะเลทราย
อยู่น้ำอยู่น้ำ
Sea ทะเล
ทะเล
Jungle ป่าทึบ
โอ้โหครับไป
Bear หมี
น้ำ
Seal แมวน้ำ
น้ำ
Live อยู่อาศัย
ไอ้
There ที่นั่น Snake งู Monkey ลิง
มอง
We พวกเรา Waiting รอคอย For สำหรับ
เฮ้ย
ลอก
เห็นไหมกูบอกว่ามันต้องมีเกมนั้น
ลอกโลก
วันพีช
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมีติ๊งหน่องเข้านะโลก
วันพีชอกหักรักขี้มา
จิ้งหน่อง
เต็มหน้าเลย
ปากขี้หมา
เฮ้ยเต็มหน้ามา
ค่ะ
มาก่อนนะ
มันเป็นอะไรกับขี้หมาเนี่ย
อีวัน
แ
จะกินได้ไงวะ
ปลกๆนะมึงอ่ะ
ไม่ไปก่อนเดี๋ยวทุกคน
ดูดีๆเป็นเกย์
มึงอ่ะ มึงเอามึงอ่ะเป็นเกย์
เก่งไง
ไม่เกย์
เก่ง ไง
แม่ง
อันนี้
กินเนี่ยไปตีตูดไอ้ปาวันอ่ะ
เก่งมัน
อ่า
เออ
น้
มาตีตูดกูก่อนแม่ตีคืนไง
โคตรอาสัตว์สยอง
องเวนนะจ๊ะ
น้องตามหาไข่
อ้าวเรียกผม ไอ้เหี้ยโคตรเดียว
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาเกมใหม่เพิ่งมา
อีเหี้ย
น้องวินแผ่นที่6โลกเก่งมาก
อะไร
ใครพูด
จ้า
อะไรนะ
น้องเอฟ
เกมใหม่ปาวาน
ครูครับใครพูดน้องเอฟ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากเล่น
ยังเหมือนเดิม
เอาเอฟ เฮ้ย
ฮะ
มา
ก็เก็บ
น้อง
น้องเวน
แอ อุ้ย
ครับ
วินอนุบาล
อ๋อพี่ไม่เรียกผม
อนุบาลที่
ไม่ใช่วินพยอ
อ้า ขึ้นเลย
พยอ
ขึ้นเลย
พยอปริญญาเอก
อ๋อ
พยอพยอ
ปริญญาเอก
พยอไอ้พอพานพออ่าง
O N A 1 1 T W O
ตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
2 2 T H
ปยด
R A
ปัญญา
C 3 F O U R
เป็น
4 4 F I V A
ปยดปัญญารัตน์
5 5 S I X
ปัญญารัตน์
6 6 S A V E N
วิลเลียม
7 7 E I G
คุณถือให้หน่อย
S 3 8 8 N I N E 9 9
อย่าอย่านะอย่านะ
T E N 10 10
อย่า
ไปเรียน
ใช้ปากกาเลย
เราชื่อศิลมิตนะศิลมิตเริ่มอ้วนขึ้น
ทหาร
อะไรนะ
ทหารผมยิงเลยนะ
ได้ค่ะลูก
เฮ้ย
น้องนาราใบที่สี่แล้วนะลูก
โอ้ลืมจะเบ็ดหัวหน้า หัวหน้าหัวตาย
อุ้ย เรื่องกูจึง
ต้องจะเบ็ดครั้งหัวหน้าก็เป็น
ต้องแล้ว
ไทยไทยว่า
น้อง
ไม่ดีเลยไม่
กันเขียว
น้องนาราดูนี่ค่ะ O N A 1 1 T W O โท 3 T H R W A C 3 F O U R 4 4 วิลเลียมสุดหล่อเข้ามาลอก F I V A 5 5 S I X 6 6 นาราดูนี่ค่ะ S A V E N 7 7 E I G S C 8 8 N I N E 9 9 T E N 10 10
ไม่
เพื่อนเราเพื่อนสนิทเราไม่
เขาก็ยัง
เออบ้าเขาบอกว่า
ไม่ยอม
เราหายไปปากกาแล้วตอนแรกนั่งแล้วไม่เลย
หมิงข้างไปเอากระดาษมาเติมให้ครูหน่อยลูกมา
ไม่พอ
ไม่พอไม่พอไปเอามาสักประมาณเนี้ย
ตรงนี้
เอออย่าเอามาน้อยๆนะ
ประมาณนี้
อยากจะบ้าตายให้ไตเติ้ลไปเอามันเอามาให้3 แผ่น
ไตเตอร์
อยากจะด่ามันเอามาเช็ดตูดมันไง
เอ้ยทำไมวะ
แป๊บนึงนะจ๊ะลู
โอ้
ก แป๊บนึงนะจ๊ะอ่ะวิลเลียมสุดหล่อมาก่อนลูกมา
เรียกผมทำไมอีกแล้วเนี่ย ไม่เรียกผมทำไมเนี่ย
เย็น
อ้าวฉายาคุณวินปยอไม่ใช่ปริญญาเอก Let's travel เดินทางกันเถอะ ดังๆโลก forest ป่าใหญ่ Desert ทะเลทราย Sea ทะเล Jungle ป่าทึบ Bear หมี Sail แมวน้ำ To ถึง Live อยู่อาศัย ลอกใส่กระดาษรีไซเคิลโลก
ยาเพ
ขอบคุณครับ มาลูกมาเอาใส่หนูใส่ด้วยลูก
เบียวจัดดี
ใส่ดีๆจ้าใส่ดีๆเดี๋ยวมันติด
เราเพนเพนเพน
นักเรียนนั่งประจำที่ลูกเดี๋ยวเช็คชื่อจ้า
ไม่กินตั้งแต่เล็ก ตลอด มีกี่ชุดอะ นายทำของฉันตกลงมาได้ไหมกระดูนายนั่งข้างกัน
เดี๋ยวไป
ปากกา
ไปก่อน
เฮ้ยอย่า
พี่
เฮ้ยเรามี
ฉันดูนะว่าจริงอ่ะเขาฉันรู้แน่
นักเรียนเช็คชื่อก่อนจ้าเน่ รุ่นพี่ผีบ้าเลิกเล่นนาที มองกล้องนะลูก1 2 3ตูด ตูด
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 ตูด ตูด
เฮ้ยพี่
ตูดหน้าสดโลกน้องจีน น้องวิน
เอานี่ผมทำไม
วินอนุบาลลูกไม่ใช่วินปยอปริญญาเอก น้องวิลเลียม
อ้าวเนี่ยเหมือนพี่เลยอ่ะ คุณเรียกผมทำไมอีกแล้วเนี่ย
อยากเป็นราชินีไหมราชินี ตาย เพราะนั่น เขาเป็นทหารนี่ เก่งเขา ใช่ เขาไม่ได้เป็นทหารต้องตามเชื่อกันเชื่อลงมาต้องเป็นทหารก็ไม่รู้เลย
นี่ หมิงทางจ้า หมิงทาง
ไปเล่นดินน้ำมันเอามาให้ผม ผมจะโยนทิ้งถังขยะ
พ่ออย่าคิดว่าตัวเองเป็นครูอ่ะ
คนรู้
เฮ้ย
ครูเป็นกับครู
ได้จาก ทำได้แล้ว
ยัง
โอ้ ครูมันครึ่งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเซ่
มันครึ่งแล้วอ่ะ
ขึ้นกับมองเจ็บแล้ว
เป๋าสะพายอ่ะแบบที่แป้งใช้อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งอย่าเปิดเล่น
เออเปิดเลย
แป๊บหนึ่งนะลูก
ไม่
ครูเอื้องไอเด็กอนุบาลนี่เลิกกี่โมง9:30เหรอ
นี่ไง5:30แล้วเนี่ยเลยมาแล้วด้วย5 นาที
ผมกลับแล้วนะ จ้าแต่ว่า แต่ว่า
ปากกาลอยหน้าที่
ทำไม
เติมไฟ
ข้าวจบแล้ว
เติมไฟเหรอ
โอ้
ไฟ
เพลง
มีทางโหลดกระดาษให้หน่อยลูกจัดตรงๆจ้า ขอบคุณครับ
นั่งแบบนี้ได้ด้วย
โอ้หายใจเข้าหายใจออกดิ
ไม่เลยค่ะ
หมีภูมาโลกมาหมีภู หมีภูไอกระดาษอ่านนะโลก หมีภูมาจ้า
ไอ้บอกให้
อย่าเปิด
ไม่ไอ้เปล่าเปิดทำไมเนี่ย โอ้ เปิดทำไมอ่ะนิสัยไม่ดีเลยไอ้มันบอกให้เปิด
หมีภูจ้า Travel เดินทาง Forest
โอเค
ไม่ต้องดูอังไม่ต้องดูไทย Travel เดินทาง Forest ป่าใหญ่ Desert ทะเลทราย Sea ทะเล Jungle ป่าทึบ Bear หมี Seal แมวน้ำ Live อยู่อาศัย There ที่นั่น Snake งู Monkey ลิง We พวกเรา Waiting รอ For สำหรับ ลอกแต่อังกฤษโลก
ไปห้อยคอ
เอาไปเก็บปะเอมิกาเอาไปเก็บปะ
ที่ใส่ไปเมื่อตอน
โอ้
ใส่แล้วแล้วก็ไอ้ใส่แล้วก็เต้นทีอย่าเพิ่งไอ้ที่มันเป็นกระดาษ
เอมิกามา
ไม่ต้องทำใช่ปะ
เอมิกา มาเน่ Let's travel to the forest. What lives in the forest? Bears live there. Let's travel to the desert. What lives in the desert? Snakes live there. Let's travel to the sea. What lives in the sea? Seals live there. Let's travel to the jungle. What lives in the jungle? Monkeys live there. What are we waiting for? ลอกลูก
ใครบอกให้เปิดใครบอกให้เปิด
เครื่องกูเต้น
ใครบอกให้เปิด
ยังไง เยอะน้องจะ
กันก็เข้าช่วงไป ก็จุ่มควงช่วง ช่วงไงช่วงช่วงช่วง
โอเค พักตุสหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาต่อโลก
แล้วหนูวาดรูปหนูระบายสีคน โอเค